ล็อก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 อัศมีเตวิสปเต101เกียรติหัวเมืองเขียงวัตถุเด้อผู้จะขายหน้าขายตาบักเคยหน่อยเด้อปกรมตาสุปตอเอามากุกกามกาบรมตนบนลางหน้าหลังเป๊ะเป๊ะ อ้าวสา
สาธุ
ธุ อันนี้มักกันตนสนมนกันตามากับเรียนปนกันเตอร์ เปิงบัม เปิงบัมเปิดเปิงบัมเปิดหางกระเบนลำเดียงเจิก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 แต่แนวแต่แนวแต้วจักกี่เลยถูกจักกี่เลยแองได้3ตัวเปิดลำอย่างเดียวเลยเป๊ะเป๊ะว้าว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อยากเด้อสุขตัวให้สุขตนคนนั่นหลังสังขารพอกันไหมเนาะอยากแบบคำเด้อ กูจะใช่เป็นชีหรือมันน้องมันยังมากเลย สาธุสาธุปัจจาสัมปโดกินพุทโธแล้วก็หันนำมาโกนำมากะอันเนอันเดออันในมักกันตนซนมนกันตามากราบเรียนขอสองตัวสามตัวด้วยจานแต้มมหาสามผู้ขาวหาหนึ่ง บ่ถือบาทนี่มันจะออก88เด้อลางกระมาต่างต่างมันก็ต้นต้นอ่อนมันกระมาเต็มจะแต้มวาหาหาใจคือกันอรหันเตมินะโมพุทธายะปกระมาตะสุขเตียนเขียนเป็นเศร้าผู้ขาวจังกี้คือว่าเหรียญเขียนมาต่ำฟังให้เป็นถ้ำเด้อพ่อแม่ปรเมแต่โสมกะเตียนเป็นจังกี้มาตะใด ขาตายฟื้นขึ้นมากก็สิว่าพุทโธพุทโธอยู่คำเก่านี่ล่ะปรมาตะสุมกรสอนอ่อนมกะเตวิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอลาปเตหิเมชปยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมเกหิจาอปารเกหิเมเมตังเมตังดิปารเกหิเมจตุปเรหิเมเมตังเมตังปหุปเรหิเมมามังอปารโกหิงสีมามังหิงสีดิปารโกมามังจตุปโรหิงสีมามังหิงสีปหุปโรสัพเบสัตตาสัพเบปานาสัพเบภูตาเจเกวราสัพเบปรณิปัสสันตุมากินจีปาปมาขมาอัปปมาโนบุตโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมานะวันตานิสิลิงกปานิหิวิธิกาตตปดิอุนามาพีสลภูโมสีกากะตาเมลคากะตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภควะโตนะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานังภูวิรูปักอัตโตมสังโฆปรมติอิมกเตียนนุเรียนชัยสร้างสุระบารมตะแก่ร่างสังขารอริยตานสั้นบังโกนชนมังกตูองค์ปู่องค์ย่าบรมตวงดวงศีลดวงธรรมอริยตังสุมตาข้าพเจ้ากับผมมกรมสูตรพูดภาษาธรรมอริยตังสุมมันตนคนไม่รู้มนุษย์ไม่รู้กูมกรังกเตนังกตาขอโอกาสขออนุญาตทุกคนทุกท่านปริยตันสั้นบรรทูปู่เวียใจเป็นอย่างนี้อิติปิโสภควาสัมมาอรหังกิตังภคินิเมเกเวสะปรมตาสุปเตนเบนต้มปตักวิรูปักอโกรยันโตสุปฏิวันนมกฏทั้งหมดทั้งปวงอริยบาตอกบอกแล้วไงปรมาตาถ้ากล่าวไม่ถึงก็โหสิโหสิอริยันโตส้นบันเตงกล่าวถึงแล้วปณิมนเชิญอริยันตานส้นบันโตสีตุโตนาคราพุทธชงนาคราชพุจลินนาคราชปรมาตาอนันตนาคราชปรมาตาสุปเตวิรูปักโขปักโรมาเตเปเตเวโสปรมาตาสุวรรณโนสวรรณโนพุทโธธัมโมสังโฆอิติปิโสภควาสัมมาอรหังสมควรแก่เวลาปรมาตาสุปเตยนุหกรมาตันเชิญท่านเสวยปกรมาตาพวกข้าพเจ้าจะพักกิจนะโม ดุกขปัตตาจนิตุขาพยปัตตาจนิปายาโสขปัตตาจนิโสกาหอนตุสัพเพติปาริโนเอตวตาจามเมหิสัมปดังปุญญสัมปดังสัพเพเดวานุโมดันตุสัพพสัมปติจิตติยาดานังดาดันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพดาภาวนาภิรตาหนตุกัจจันตุเดวตาคตังสัพเพพุทธาปรปัตตาปัญเจกานัจยังพรังอรหันตานันจเตเคนะรักขังบันดามิสัพพโส
สาธุ ครับปู่เดือนชัยนะครับ FC หลายคนนะครับรู้จัก ออกข่าวโด่งดังนะครับ
เป็นคฤหัสถ์แล้วนะบัดนี้ เป็นโชคคารมะ เมื่อตาพุทธพุทธคารวะธรรมคารวะสังฆคารวะพอมากินศีลธรรมทั้งหมดทั้งปวงกรมตวงท่องมาตามที่ได้กล่าวแล้วก็ดีบ่ได้กล่าวก็ดีศีลธรรมพุทธเจ้า84,000พระธรรมขันธ์ธรรมลุบันดาลปรมาติธรรมกติธรรมเทศนาธรรมวธรรมกาออกตองธรรมองข้องธรรมธรรมตองระยะตองต้องมุกูโคมกรมาเต่าผู้ขาบิผู้ปากผู้เว้ากรมาเตียกอรมไตขอบใจขอบคุณเจ้าภาพปรมาตาผู้ให้เกียรติปริยโตโสปไตที่มาไกลปริยโตโสปกระหึเตือนว่าเป็นเหตุบังเอิญผู้ขามาจังไดปุ้งบักรมาโตโสปกรมาตาผ้ามาอรมาตาขอรับว่าอามะพันเตเด้อ สาธุ บาย เอา ผู้หูบ่ซ้ำผู้เคยได้ สิผู้เคยบ่ซ้ำผู้เฒ่าได้สิปากว่าบ่ซ้ำตายเห็นได้เขียนให้ถามโตตรงๆหรือได้
สาธุ
อาจารย์มา
อาจารย์มา
มาแต่ไกลกระโดดเนาะ
มาแต่ไกล
นั่งข้างในออกข้างนั่นปฏิว่าได้6 กับ 9ตัวเดียวกันปฏิว่าเอาอีก
พูดกับ
เอาคนหมด เอาไปพูดส่วน3ตัวเป๊ะๆ
ตัวไรปู3ตัว ตัวไรปู
รวย
ตัวไรปูตัวไร ตัวไรปู ลูกปากเลยครับ
เขียนบ้านเลขที่ให้
โอ้
เมจิกเมจิกปากกาเมจิก
นี่นะนี่นะตอนหมุนอยู่นครนายก
ใครมีสีบ้างสี
สันของเพน
ของแท้เลยสีแดง
สิมาปลุกเสกเรียนเจ้าของรุ่นแรกที่นครนายกได้ใบซาผู้จังสี่ละยองยองมา ก็ไปหมุนมอนมอนก็หมุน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 อยู่หันดิ ว่ามันซ่ากับไปกระท่อมมันเข้าว่า บอกเขาได้ว่าไปพักอีเลิศบ้านเฮานี่แหละกินก็เข้านะ ไปไหนบ้าน
บ้านเลขที่ครับลืม
พกมันน้ำอยู่
พกมานำอยู่บอก
ไม่ได้สิขึ้นได้
อยากเกี่ยวข้อหุ่นแล้วที่จะได้เสียทุน
มีบันไดเอามีบันได บ่มีบันได เอามองไหนเขียน
เขียนไว้ในโอ่งก่อนไหมในโอ่งก่อนก็ได้
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สามตัวเลยเด้อ
เอ๊ะบาดกู เอาตัวเลยผู้ขาดเที่ยวไปเที่ยวมาเรื่องสีตะเกียบเนี่ยเขาเมียนเด้อ บอกเรียกถือกับปูเดียนใช่ปูเดียนใช่หันบอกเรียกบ่เสียกับนี่อยู่คือดินนี่ ไหนเนาะบัตรปากกา
เสียแล้ววะเอาของผมบอก
ของเราค่อยแม่
เสือนั่นนี่ยังปากกา
โอ้ของ
สีดำสีดำ
คนบ่คือหมูสิเราโกโกเกเวนี่อยากบักคำแต่ปูฤาษีสวง
มีแค่เอิญทำซอง100%ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ก็สิหมดไปเบิ่งมาตัวเราพี่อยู่พี่บาด โอ้ตัวมดก็บ่เห็น มา
อาจารย์แซ่ไป
แต้มกับแต้มเดี๋ยวไว้มื้อนี้
แซ่กับแซ่ต่อบ่
หนูเดือนไส้เช็ดลงมาสามตัวสองตัว
เอาไป
ทางไปเที่ยวหน้าเคยเห็ดกดเปียดมาเต่าเขาเคยกินน้ำเคยฉันปริยัติตันสั้นมันไก่ไฟสว่าง อะไรมาตาสาธุเด้อเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องต่ำเบื้องสูงปูนาคยานาคนาคีนาโคปรมาเต่าโซมารมาเต่า ผู้ขาพระเจ้าระยะเต่าโซปกรมาตาขอพระมาตาครวะครวะปารมาตาสุปตุ พุทธมากันโสนังกรรมมาประเดชส่งข้าขี้ข้าคุกบริษัทน้ำนี่สอดไปเส้นเข้าไหวเหล่าเวียตาปิ่งกระมัติซุ่มปะตอยบอกแก้จอยให้คักการมาตัดกรรมตอย อรมาตอนส้นมาตนคนกับสั่งกับมาปรมาตาสุปเตียนหนูเดียนไส้ทางธุระเป็นผู้เขียนเขียนมาตาทุเด้อผู้เอ๋ยปรมาตาสุปเตกขันบ่ถือยาผ้าเขียนอย่างนี้กระปตึกขันถึกแล้วเขียนสาธุเขียน
สาธุ
เอาพวงอะไรออกกันไหมปู
เนาะ
ตัวใหญ่ๆนะปูเด้อ
ซูมเอานะครับ
โอมมั่งสุนั่งกังมะก่อย
นั่งให้เบิ่ง
ก่อยผมต้มแซ่บผมลำจำจุมะอะอุเพียง
ห้า
ปรมาตะสุปกตูนศูนย์
50
ผมลำโปรมาตัมสุมกะตอยบักน้อยมาเวลาปกระมาตะสุปตา
505
ฮ่าฮ่า
ปูมีทับด้วยอ่ะข้างล่าง505 2 1 5
เอาไปดีๆแล้วก็ติดรักเองไปขายเลย สโกมาโกอิสมอกอล็อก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 อัสมิเตวิสปเต101 7หัวเมืองเขียงวัตตูเด้อผู้จะขายหน้าขายตาบักเคยหน่อยเด้อปกรมตาสุปตอเอามากุกามากาบรมตนบนลางหน้าหลังเป๊ะเป๊ะ อ้าวส
สาธุ
สาธุ
าธุ
สาธุ
คนเด้
สาธุ
อมีหูมีตาเด้อสว่างเด้
501 กับ
ห้า
21 นะครับ
ออิ่มน้ำสำราญเด้อสาธุ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าบ่
ซองซองกระซองหูซองเห็นเอาปลาไม่กับไปไงละน้อกูผู้มีปลากระเทิงบนก็คือแหงปองแปงแปงกับละครสองลองสองกองดาบกองก้นตด มันก็ออก288ทั้งเล่าทั้งหน่วยเลยดิ แม่น
นี่ค่ะ เลขปู่เดือนชัยนะคะนี่ค่ะ
ยานกับที่ว่าไปบอกเลขเขาแนวสั่นไปหอดกับข้างต้นกล้วยแล้วก็กองดาบขึ้นฟ้ามันตดปวดปวดสองเทียมันออก288เล่าน้อยออก88 <laughs> เงือดไหล
แคปไปเด้อค่ะแคปไปพิจารณาเด้อค่ะปู่เดือนชัยนะคะ
มานี่ปัจจุบันนี่ว่านี่เขาเปลี่ยนชื่อให้ปูมาอีกอะไรบ้าน ปูอันเดอร์พนะเอาคือว่าปูอันเดอร์บ้านนี่ว่า นักเรียนหน่อยโทรมาเตี้ยๆจังหน่อยนักเรียน
ปวนเด้อ
อันนั้นก็ปูกับสวดพระคาถาถ้ำปูคือกัน มันเป็นออกไม้จังสี่มันเป็นโอเปเปจังสี่ล่ะ คนมักมวนเป็นน้ำจิตเจ้าของนี่ล่ะ อันเดออันเดออันเนมักกันตนสนมนกันตามากับเรียนปนกันเตอ เปิงบัม เปิงบัมเปิดเปิงบัมเปิดหางกระเบนลำเพียงเจิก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 แต่แนวแต่แนวแต้วจักกี่ด้วยถูกจักกี่ด้วยแองได้3ตัวเปิดลำอย่างเดียวเลยเป๊ะเป๊ะว้าว
อ่า
อาณาพ้นกับจมบางวดที่แล้ววันใต้นี่เขาอยู่บทว่า เอางวดนี้ให้หมดนี่มีศีลทุกผู้ทุกคนทั้งไงทั้งเ
บ่มีศีล บ่มีศีล
วันนี้มี
บ่มีศีลครับปู
ผมมีศีล
การน้องชมพู่เด้อปู่เอ้ยสาธุ
วันนี้มี
หมดเนื้อ